ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่นะครับ กับเกม Delta Force นะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Delta Force ตัว M-Bot นะครับ ราคา 60 บาท 1 วันนะ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นล็อกเป้าแบบเพียวๆนะครับ เล่นได้ทั้งบน Steam และก็ Garena นะครับนะ บนเว็บไซต์บายโปรไทยนะครับ จะจำหน่ายตัว Delta Force อยู่ 2 เวอร์ชันนะครับ ก็คือจะมีตัวเวอร์ชัน Full นะครับ กับตัวDelta Force M-Bot นะครับ ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Delta Force M-Bot นะครับ เป็นล็อกเป้าเพียวนะ แล้วก็เมื่อรันโปรเสร็จเนี่ยก็ทำการกด F2 นะครับในการลด smooth นะ ส่วน F3 เนี่ยเป็นการเพิ่ม smooth นั่นเอง ก็กดไปเลยนะครับ เดี๋ยว test ยิงให้ดูนะครับว่าล็อกเป้าติดหรือเปล่า อันนี้นะครับล็อกเป้าก็อยู่ระดับอกนะครับนะ ก็วิธีการเลือกว่าจะเอาล็อกหัวหรือล็อกคอนะครับ ใช้ F6 กับ F7 นะ ก็ อันนี้ผมกด F6 ขึ้นมานะครับ อ่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ มาลงห้อง test ได้นะครับ หลักๆเลยแล้วก็ใช้ F2 กับ F6 นะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวโปรทำงานยังไงเนี่ย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์หน้าเช่าตัวโปรแกรมอะนะครับ นี่ล็อกเป้าตึงๆ ก็กด F2 ลด smooth นะครับ ก็จะสูงสุดแค่ smooth 5นะครับ เพื่อความหมกเนียนนั่นเองนะครับอ่ะมาเล่นรีวิวล่าสุดกัน ก็โอเคครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะ เราขออนุญาตเล่น Warfare นะครับ แล้วก็มาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่ามาเล่นรีวิวล่าสุด ตัวโปรวะ ตัว Delta Aimbot เนี่ย ไม่โดนดักแบนนะครับ ก็หลักๆเลยระวังเรื่องการโดน report นะครับ ก็ถ้าเล่นบน Steam เนี่ยบอกเลยว่าชิวๆแต่ถ้าคุณเล่นบน Garena นะครับ ระวังโดน report หรือส่งชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Delta Aimbot หรือว่า Delta Full นะครับ สถานะตัวโปรเราปกติทั้งหมดนะครับ บอกเลย มาครับ โหด่านนี้ ขอเป็นบุกได้ไหมอ่ะอ๋อเป็นฝ่ายกันนะครับ มา ก็นัวๆนะครับเลือกเล่นได้เลยนะครับ ว่าคุณจะเล่นDelta Aim หรือว่า Delta Full นะ ตัวโปรสถานะปกติรีวิวล่าสุดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ มา ก็บอกเลยนะว่าDelta Aimbot เราเนี่ยจำหน่ายตั้งแต่ตัวเกมเปิดแรก ๆ เลยนะ ก็ คนใช้งานเยอะนะครับ ไม่ต่ำกว่าวันละ 50 คนได้นะครับสำหรับ Delta Aim อะนะครับกดคลิกขวาค้างในการล็อกเป้านะ ดู เนี่ย ดูดิ คือคุณกดค้างไปได้เลย เดี๋ยวมันล็อกไปเอง นับเป็นล็อกเป้าเพียวๆนะฮะ โคตรเฟี้ยว วู้ฮู้ ผมเลยบอกว่าถ้าเล่นบน Garena เนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะ Garena อาจจะโดนส่งชื่อได้ ถ้าเราล็อกไม่เนียนหรืออะไรเงี้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเข้าหัว ไป โอ้โห ไปเลยยิงอัดไป ยิงอัดไป ล็อกเป้าเราโหดอยู่แล้ว ไม่ทีมมันไม่เข้าไปข้างในกันวะ ว่าได้อยู่กับทีมอ่อนแล้วล่ะ มาดิ แม่งขยันวางกันนะดิ มาดิ แม่งเข้าไปยึด B2 มันอะ แม่งวางที่เกิดซอกพุ่มหญ้านะ นั่นน่ะกูว่าแล้ว ต้องเจอกูไอ้พวกนี้ วางในพุ่มหญ้านี้เอง หาตัวอยู่นานเนี่ย ทุกพุ่มหญ้าเลย B1 โดนเลยนะฮะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
มาดิ โอ้โหโดนลูกซอง
The key objective must remain in our hands.
มาดิ โคตรเดือด อุ๊ยครูสัตว์เข้ามาได้แล้ว โคตรเดือดตอนนี้ โคตรเดือดตอนนี้โคตรมัน โอ้โหรถถัง โคตรมันครับตอนนี้ โดนแฟด มาดิ วู้ฮู้โคตรมัน โอ้โห ยิงโคตรมัน มาดิ วิ่งมาจากทางไหนกัน อยู่ไหนกัน
Something's missing, need a track that is hitting, making racks, making millions, making racks, I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating.
โคตรเหนื่อย
Got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
มาชนะแล้วแบบนี้ ยิงทะลุไปเลยยิงทะลุไปเลยขึ้นไปยิงทะลุเลยจ้า เหลืออีก2ตัวเว้ย ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย จบ นับบอกเลยว่าตัว Delta Force M-Bot เนี่ย ชิวๆนะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากอุดหนุนด้วยละกันราคา60 บาทนะก็จะเป็นโปรล็อกเป้าเพียวเก็บไป100 คิวดูดิ นะครับก็ถ้าใครอยากได้โปรมองโปรล็อกเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Delta Full แต่ผมแนะนำว่าถ้าเล่นบน Garena เนี่ยระมัดระวังละกันเพราะมันมีแอดมินในไทยนะครับบน Garena ถ้าคุณเล่นบน Steam เนี่ยคือแบบชิวๆแบบผมได้เลยนะครับก็ปรับ smooth เบาๆนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เว็บไซต์บายโปรไทยนะผมก็ไม่ได้ run โปรไม่ได้อะไรให้ดูนะครับแต่มีวิดีโอสอนอยู่หน้าเว็บไซต์หมดเจอใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย